สวัสดีครับ วันนี้ก็ มากันเฉพาะกิจนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเฉพาะหน้าจะต้องแก้นะครับ สำหรับ การดูแลเว็บ ที่พัฒนาด้วย Wordpress นะครับ สิ่งที่ต้องทำเนี่ย ก็คือแค่เราล็อกอินเข้ามาหลังบ้านนะครับแดชบอร์ด เสร็จแล้วอะไรที่มันมีให้อัปเดตก็ต้องอัปเดตไปนะครับ หลักๆเลยมาดูแล้วกันสิ่งที่ต้องอัปเดต นะครับ ก็ไปดูเมนูทางซ้าย นะครับ จะมีเมนูอัปเดตโผล่ขึ้นมา แต่เกิดถ้าของใครไม่ได้อัปเดตนานๆแล้วเนี่ย แล้วมันไม่มีอะไรโผล่มาให้อัปเดตเลยเนี่ย อันนี้ผิดปกตินะครับ อันนี้ต้องแจ้งผู้เชี่ยวชาญให้ดูให้แล้วนะครับ พอเข้ามาหน้าอัปเดตเราก็จะเจอรายการอัปเดตนะครับ ที่จะต้องอัปเดต นะครับ ในส่วนปลั๊กอินเดี๋ยวผมจะเข้าไปอัปเดตในหน้าปลั๊กอินนะครับ อันนี้เลื่อนมาดูตรงส่วนของธีมก่อน มันมีอะไรบ้าง หลักๆเลยสิ่งที่ต้องอัปเดตเนี่ย อันแรกคือตัว Wordpress นะครับ ถ้ายังไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย พอเรากลับไปที่หน้าแดชบอร์ด นะครับ มันจะมีให้ขึ้นในอัปเดต แต่ว่าตอนนี้คือ เวอร์ชันของ PHP ของตัวเว็บโฮสติ้งมัน ยังไม่ได้ อัพเวอร์ชันนะครับ ก็เลยอัปเดตของอันล่าสุดไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องไปอัพ เช่นปลั๊กอิน นะครับ เลื่อนลงมานะครับ คลิกที่ปลั๊กอินเสร็จเลื่อนลงมา ตรงไหน ที่มันมีแบบนี้แถบสีเหลืองๆนี่นะครับ แล้วขึ้น ให้คลิก update now ข้างหลังเลยนะครับ แนะนำว่า ไม่ควรจะคลิกอัปเดต มากกว่า 3 อัน นะครับ มากกว่า 3 ปลั๊กอินพร้อมกัน รอให้มันเสร็จก่อนนะครับ แบบนี้ก็รอให้มันอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้เราจึงคลิกอันต่อไป นะครับ ส่วนที่เราอัปเดตเนี่ยคือเราอัปเดตไปเพื่อทำการปิดพวกช่องโหว่อะไรต่างๆ ที่จะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยหรือว่าพวกไวรัสต่างๆเนี่ยมันเข้ามา อยู่ในเว็บเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นเข้าไปอัปเดต นะครับ โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่มันเนี่ยทำจาก CMS แบบนี้นะครับ เช่น Wordpress เนี่ยหรือจะเป็นตัวอื่นก็ตาม คือต้องคอย อัปเดตมันอยู่เสมอนะครับ เข้ามาดูแลมันอยู่เสมอ อันต่อไปที่เป็นธีมนะครับ เป็นธีมก็คือตัวหน้ากากเทมเพลตมันนั่นแหละนะครับ ไปที่ Appearance นะครับ แล้วก็ไปที่ธีม เราก็ Update ธีมตัวที่เราใช้นะครับ จริงๆตัวที่เราไม่ได้ใช้ก็ลบไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนถ้ามีเวลาก็ Update มันอันไหนที่เราอยากจะเก็บไว้นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ 3 ส่วนที่จะต้อง ดูแลบ่อยๆ ก็คือ Update ตัว Wordpress ถ้ามีให้ Update ก็ Update เลยนะครับ จะอยู่ที่หน้าแรกของ dashboard นะครับ แล้วก็ plugin แล้วก็ตัวธีมนะครับ หลักๆที่ต้อง Update ส่วนตัวคอมเมนต์ที่มันจะมีพวกสแปมก็ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสแปม แต่จริงๆมันก็มี plugin ที่เอาไว้บล็อกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะลบเราก็คลิกที่หัวข้อตรงนี้ข้างบนเลย มันจะทำการติ๊ก ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ เลือกเป็น move to trash นะครับ ก็เอาลงถังขยะไปกด apply โอเค เท่านี้นะครับ ก็พยายามเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ จะได้ปิดช่องโหว่ เพราะไม่งั้นเกิดถ้าไวรัสมันเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเข้ามา ทำให้เว็บไซต์เราติดไวรัส แล้วบางทีอาจจะใช้เว็บไซต์เราเป็นฐานเพื่อยิง แพ็กเกจยิงอะไรต่างๆ ทำให้กลายเป็นฐานเหมือนเป็นฐานจรวดของไวรัสตัวนั้นนะครับ ของทรอจันของอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับ อย่าลืม ดูแล CMS นะครับ อย่าลืมดูแลเว็บไซต์ของท่านครับ สวัสดีครับ